เนาะ ร่องรอยก็เรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้
หนุ่มลาวก็ไอ้หนุ่มไทยก็ยังบ่เข็ดเนาะ <laughs> ยังข้ามไปหาเขาอยู่ ข้ามไปหาเขาอยากสิคืนดีกับเขาติ ที่ว่านี่ อยากสิคืนดีกับเขาติ เจ้ายังบ่เข็ดติเบิดไปตั้งเป็นสองสามแสน ซื้อที่ซื้อตู้เย็น โทรศัพท์ให้ ทำไม ยังบ่เข็ดติ <laughs> แปลกอยู่เนาะคนเฮา <coughs> คนไทย สาวไทยก็สวยเยอะแยะเด้อ ถ้าท่านจะสิเปย์ขนาดนั้นนะ หมายก็ว่าไอ้ท่านสิเปย์ เป็นแสนสองแสนน่ะ สาวไทยอยู่บ้านเฮานี่โอ้ย พร้อมที่ <coughs> บ่ต้องยุ่งยากเลยจดทะเบียนสมรสกัน สบายกันดีกว่าสาวลาวอีก <coughs> ทำไมหนุ่มไทยถึง อยากจะไปแท้ ประเทศลาว ดีอยู่ประเทศลาววัฒนธรรม เหมือนสมัยก่อน สี่สิบปีที่แล้วเนาะ สี่สิบปีที่แล้ว สี่สิบปีของประเทศไทย ที่แล้ว แต่ทุกวันนี้ประเทศไทยมันเจริญแล้ว คน เอ่อประเทศลาวเขาเจ้าก็ยัง บ่ ยังบ่ได้พัฒนามาถึง เอ่อ พวกเขา ว่าเถอะ แต่บัดนี้หนุ่มลาวอยากที่ไปเนี่ยเมื่อวานนี้ผมเห็น ผมเปิด YouTube ผมเห็น หนุ่มไทยไป หาสาวลาว เขาบอกว่า เออข้ามไปเที่ยว เอาหมู่ไปด้วย เอาหมู่ไปด้วย แล้วก็ไปเที่ยว สามวัน บัตรขาวบ่เป็นบัตรขาวเนาะ อืมเป็นบัตรขาว ไปเที่ยวกัน อ้ายเพิ่นนี่แหละ บ่ขอเอ่ยชื่อละแต่ว่าก็อยาก สิพูดให้อ้ายฟังว่า อ้ายก็พูดมาแล้วแหละว่าก่อนสิ มากับสาวลาวมันมันยากมันเย็นอ้ายก็พูดอยู่ อ้ายก็ อ้ายเคยประสบการณ์มา ผมก็ห้าสิบห้าแล้ว อ้ายก็ห้าสิบห้า ก็คงอายุไล่เลี่ยกันเนาะก็เรียกว่าอ้ายกันแล้วกันนะเฮาบ่รู้จักกันสวัสดีครับอ้ายครับ อืม ก็เลยบอกว่าไอ้ อ้ายไปเที่ยวนี่ครั้งที่สามแล้วนะ ครั้งที่สามแล้วนี่ ครั้งที่สามที่ไปประเทศลาว ครั้งแรกไปหาเอ่อไปหาน้องนิ้ง ครั้งที่สองก็ไปไปคุยกับน้องนิ้ง ครั้งที่สาม นี่แหละอ้ายก็ไปนอนโรงแรมแล้วก็ ไปคุยกับยูทูบเบอร์ ก็เห็นอยู่ เห็นอยู่ แต่ก็ดีใจนะว่าอ้าย อ้าย คิดจังไหนเนาะผมก็ยังคิดอยู่ว่า อ้ายจะไปง้อเขาติ หรือว่าอ้ายสิไป มีคนใหม่ สิไปเที่ยวหรือว่าจังไหนนะ งงผมเบิ่ง ใน YouTube มันบ่แจ้งนะมันมันบ่ชัดเจน อ้ายคล้ายๆก็อ้ายสิไปง้อสาวหนิงติ <laughs> อ่าผมบอกอ้ายเด้อ ผมพยายามดู ช่องของ ทุกคนน่ะยูทูบเบอร์ทุกคนประเทศลาว ที่เกี่ยวกับอ้ายนะ เขาบ่เอาอ้ายแล้ว บ่เอาเพราะว่าเขา มีคนใหม่แล้ว เขามีคนใหม่เขามี หนุ่มหล่อ ดีกว่าอ้าย เขามีคนรอดีกว่าอ้ายแต่แต่ก็ที่ว่าอ้ายอย่าเสียใจเด้อ เป็นกำลังใจให้ครับ อ้ายอยู่อุดรนะ เป็นกำลังใจให้ อย่าเสียใจเด้อ เป็นกำลังใจให้ จังไดเฮาก็เป็นลูกผู้ชายอ่ะ <laughs> มีทางเลือกมากมายอ่ะบ่แม่นผู้หญิงเด้ ผู้หญิงก็มีทางเลือกแต่ว่าผู้ชายเนี่ยเขาก็มีทางเลือกเพราะว่าเฮา มีการมีงานเฮา มี เงินอ่าพูดง่ายๆว่าเฮามีเงินมีการมีงานทำก็ สิเอาคนไทยก็ได้สิเอาคนลาวก็ได้ สิเอาไอ้เวียดนามก็ได้สิเอาแต่ว่าเวียดนามนั้นมันคงคุยกันบ่รู้เรื่อง คุยกันรู้เรื่องก็คือประเทศลาวนี่แหละประเทศลาวคือประเทศไทย กับประเทศไทยแหละประเทศลาว คุยกับประเทศลาว มันคุยกันรู้เรื่อง แต่ว่าถ้าคุยกันรู้เรื่องจริงๆก็คือประเทศไทยแหละครับ ประเทศไทยฝากอ้ายใจเด็ดเด้ออ้ายใจเด็ด ทำใจดีๆครับ ทำใจดีๆอย่าคิดมาก เป็นกำลังใจให้ สาวหนิงนั่น เพิ่นอาจสิมักเจ้าอยู่เด้ มักเจ้าอยู่ มักด้วยความ เสน่หาของเจ้าน่ะ มักด้วยความที่แบบว่า อ่า อยากให้เป็นผัวเป็นเมียแต่เพียงแต่ว่ามันมันติดขัดนะอ้าย มันติดขัดผมเบิ่งแล้วผมเบิ่งในคลิปแล้วมันติดขัด อ่ามันติดขัดที่ว่า สาวหนิงนี่ เพิ่น ก็อยากจะไปจากบ้าน แต่อ้ายนั่นก็ อยากจะพาเพิ่นไปนะ แต่ในความคิดเห็นของผมนะ ความเห็นความคิดเห็นของผมเนี่ยผมบอกว่า ให้อ้ายเนี่ยไปคุยกับสาวหนิง ไปคุยกับสาวหนิงเถอะว่าเพิ่นสิ รับได้บ่ถ้าเกิดว่าเฮา อ้ายมาอยู่ตรงนี้เดือนนึงอยู่ประเทศลาวเนาะประเทศลาว มามาทำอิหยังก็สร้างของประเทศลาวประเทศลาวตอนนี้ ก็ทำหน้าหรือมาทำอิหยังกับผมก็บ่รู้ มาทำอะไรบ่แล้วก็ อีกเดือนนึงก็พา แม่เฒ่าไอ้พาแม่สาวหนิงอ่ะ ไปเที่ยวประเทศไทยเฮา อืม พาอยากไปแต่อ้ายพูดอยู่ไอ้ประเด็นเนี่ยอ้ายพูดอยู่ว่า เอ่ออยากสิพาสาวหนิงไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวหมองพุ่นหมองพี่ แต่สาวหนิง เล่าตัดบทไป ผมเข้าใจตรงนั้น ผมเข้าใจแต่เพียงแต่ว่าผมบ่เข้าใจที่ว่า สาวหนิงเป็นหยังต้องพูดจังสั้นเนาะผมว่างงอยู่ นั่งเบิ่งคลิปอยู่ผมก็งง แต่เพียงแต่ว่าผม บ่รู้ว่าสาวหนิงเขาเจ้าคิดจังไดเนาะ แต่บอกอ้ายอย่างเดียวว่าถ้าอ้ายมีโอกาสเด้อมีโอกาสก็ไปคุยกับสาวหนิงเพิ่นเบิ่งแหน่ ไปคุยกับสาวหนิงเพิ่นเบิ่งแหน่ว่า อ้ายคงสิแก้วแตกแล้วเนาะ แก้วคงสิแตกแล้วล่ะ แก้วมันคงสิแตกอะ ผมเข้าใจตรงนี้ ผมก็คือกัน สมัยก่อนเนี่ยแก้วแตก แตกมันเล่าประสานไม่ได้แล้วแก้วแตก แต่การให้กำลังใจอ้ายเนาะให้กำลังใจอ้าย อ้ายจะเด็ดเด้อให้กำลังใจ จังไหนก็อย่าท้อเด้ออ้ายเด้อ พูดถึงว่าคนเฮามัน ลำบากใจ สาวลาว สู้ๆนะพี่อ้ายเด้อ สู้เด้ออ้ายสู้ๆผมเป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆครับผม